สวัสดีโซเชียลแคมเปญเพื่อนเบนนะคะกระเป๋าะเปาเค้ค่ะดูอ้อู้อูเดี๋ยวต้งไหนเ่ยอ่ะไอถ่ายไอถ่ายหน่อยแฮปปี้เบเร์แเปปี้ i r t h d แฮปปี้เบ a ร์ y b i r t h เ a y h ์ p p y BIRTHDAY Happy birthday to you, you. <laughs> <laughs> yeah. yeah. uh, tao yeah. yeah. uh, โอเคเป่าเคกันเสร็จแล้วจะชื่อเลยคะชื่อเลยคะชื่อเลยกควันเต็มไทยแลนดไแลนดนะก่าย